เราไม่เคยทอดทิ้ง นะ เติบโตอย่างยิ่งใหญ่ไปด้วยกันมุ่งมั่นพัฒนา ทั้งที่
ต้อนรับทุกคนนะคะสู่กิจกรรมอุ่นใจในวันที่ฝนพร่างพรายนะคะ มาตรงนี้นิดนึงนะคะ กิจกรรมของเราในวันนี้นะคะมาจากละครในวันที่ฝนพร่างพรายนะคะให้นักแสดงนะคะได้มาต้อนรับทุกท่านอีกครั้งนะคะเข้าสู่กิจกรรมอุ่นใจในวันที่ฝนพร่างพรายจากละครในวันที่ฝนพร่างพราย และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักแสดงจากละครเรื่องนี้นะคะนำโดยมาริโอค่ะ เอ๋ มณีรัตน์ค่ะ ป๊อบ ธัชทรค่ะ น้องวิปครีม และแก๊ป จักรินค่ะ โอ้โห ความหล่อไม่ปราณีใครจริงๆไหนใครทราบบ้างคะว่าละครในวันที่ฝนพร่างพรายออกอากาศทุกวันอะไร ใช่หรอ จันทร์อังคารถูกไหมคะ แล้วมาริโอรับบทเป็นใครคะ เป็นไม้ไม้ชื่อจริงชื่ออะไรนะ มาวินถูกไหมคะ ไม้เอกไม่มีนะคะนางเอกคือใครคะ แต้ว ณฐพรแต้ว ณฐพรชื่ออะไรคะ ใช่ค่ะพี่ฝนพี่ฝนวันนี้พี่ฝนมาแทนนะคะโอ้ยปลื้มใจแทนนักแสดงมากๆเลยนะคะที่วันนี้ได้มาเจอกับแฟนๆถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะมีอีกหนึ่งช่วงก็คือการมอบ การมอบเสื้อกันฝนนะคะให้กับแฟนๆมอบยังไงดี มอบตรงนี้เลยเราจะยังไง เราจะมอบยังไงดีพ่อ งั้นนะตอนนี้เดี๋ยวจะให้ นักแสดงมอบเสื้อกันฝนแต่ว่ามีกติกานิดนึงขอทุกคนถอยหลังได้ไหมคะจะได้รับจากมือของมาริโอแล้วก็นักแสดงคนทุกคนด้วยถอยหลังได้ไหมเอ่ย
คำอ้วนนะคะ รับบทเป็นพี่หมายในเรื่องนะคะลำดับต่อไป
ผมมาริโอครับในเรื่องรับบทเป็นมาวินครับหรือว่าทนายมาวินนะครับผม ขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วิปครีม ดิศกุลค่ะ ในเรื่องรับบทเป็นเบลนะคะ
ครับผมป๊อบ ธัชทรครับรับบทเป็นสารวัตรนัทครับ
ครับสวัสดีครับแก๊ป จักรินรับบทเป็นบีครับ
ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับนักแสดงในวันที่ฝนพร่างพราย หล่อสวยทุกคนเลย งั้นเดี๋ยวให้มาริโอกับเอเป็นตัวแทนพูดถึงกิจกรรมในวันนี้ของเราหน่อยค่ะ อุ่นใจในวันที่ฝนพร่างพรายที่ได้มาเจอกับแฟนๆนะ โอ้ยทางนู้นก็มีนะ
ใช่ฮะ
เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ
ครับก็ต้องขอบคุณทางช่องสามด้วยนะครับที่จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ให้กับพวกเราทีมนักแสดงนะครับในวันที่ฝนพร่างพรายวันนี้ก็เรียกว่าเอ่ออบอ้าวแต่ว่าก็อุ่นใจในวันที่ฝนพร่างพรายจริงๆนะครับวันนี้ก็ดีใจได้เอาเสื้อกันฝนมาแจก
อ่า
ทุกๆคนเลยที่อยู่ในในตรงนี้ด้วยนะครับ
วันนี้โชคดีมากฝนไม่ตกแต่ถ้าตกเราก็ไม่กลัวเพราะว่าเรามีเสื้อกันฝน
ครับ
ถูกต้องค่ะกำลังจะบอกเลยว่าฝนตกเราก็ไม่กลัวเพราะว่าเรามีเสื้อกันฝนให้
ใช่ เสื้อกันฝนเราเตรียมมาเยอะมาก สองหมื่น กว่าตัว
สองพัน
ถูกค่ะ
ไม่ได้แจกแจก
สองพัน
สองพัน
แจกสองพันแล้วนั้น
จ้ะ
<laughs> ดีใจมากเลยค่ะวันนี้เป็นวันที่แบบอบอุ่นมากจริงๆแล้วก็มาออนพื้นที่แบบที่นี่ครั้งแรกเลยก็รู้สึกดีใจมากค่ะแล้วก็ขอบคุณช่องสามมากเลยค่ะ
แล้วเมื่อกี้มีนักศึกษาเอ่อ
มีนักศึกษาแพทย์
มีนักศึกษาแพทย์แล้วก็มีนักสังคมสงเคราะห์นักศึกษาสังคมสงเคราะห์ด้วยมาทักทายด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับเขาบอกว่าเออเขาเขาคือใช่เขากำลังฝึกงานอยู่ครับใช่เขาก็คงติดตามด้วยแล้วก็เป็นอาชีพเดียวกับพี่ฝนในเรื่องด้วยครับก็เป็นนักสังค่มสงเคราะห์ก็น่ารักมากๆน้องเขาบอกว่ากำลังเอ่อทำเคสเกี่ยวกับคนพิการอยู่อะไรเงี้ยครับก็น่ารักมากๆเลยก็ดีใจครับได้เจอแฟนๆที่ทำอาชีพคล้ายๆในเรื่องเราด้วยอะไรเงี้ยดีใจมาก
กำลังฝึกงานอยู่ ค่ะ ใช
ไหนตรงนี้มีใครเป็นทนายไหมคะ
มีใครเป็นทนายไหมคะ
มีใครเป็นทนายไหมฮะ
มีใครเป็นทนายไหมคะเหมือนทนายไหมอย่างนี้เออมีนักสังคมสงเคราะห์ไหมคะมีวิศวะเหมือนทางคุณบีไหมคะหรือว่าเป็นตำรวจไหมคะเออ
ใช่ ตำรวจ ไหมคะ
อ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้นักแสดงฝากละครในวันที่ฝนพร่างพรายเลยเริ่มจากคุณบีก่อนเลย นี่เขาก็เตาะเก่งจีบเก่งเป็นคนที่มีความพยายามในการจีบมาก
ครับ ใช่ครับแต่ยังไม่สำเร็จนะครับพี่ฝนต้องไปติดตามกันต่อจะสำเร็จไหมนะฮะก็ขอฝากละครในวันที่ฝนพร่างพรายด้วยนะครับ
อ่า
ตอนนี้กำลังเข้มข้นเลยนะฮะ
อืมอืม
มีทั้งความสนุกแล้วก็มีข้อคิดแล้วก็สะท้อนสังคมด้วยอยากให้คนติดตาม
แล้วดูว่าบีจะงัดมุกไหนมาจีบนิชาอีก
ใช่ครับ จะหมดมุกแล้วต้องไปช่วยให้กำลังใจกันด้วยนะครับ จะจีบติดไหมต้องไปดูกัน
เมื่อไหร่จะใจอ่อนก็ไม่รู้เนาะ
ใช่ครับ
หล่อขนาดเนี้ยทำไมจีบไม่ติดไม่รู้เนาะ
นั่นน่ะสิ
เอออ่ะสารวัตรนัทนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มีความพยายามในการจีบเขามาเจ็ดปีเหมือนกัน
ใช่ครับอยู่อยู่กับทนายมาวินมาเจ็ดปีเหมือนกัน
ค่ะฝากละครเลยค่ะ
ครับ ครับก็ฝากติดตามละครในวันที่ฝนพร่างพรายด้วยนะครับทุกวันจันทร์อังคารเวลาสองทุ่มครึ่งตอนนี้ก็เดินทางมาสิบ อี พี แล้ว
เออ
เหลืออีกสี่ อี พี เข้มข้นแน่นอนยังไงฝากติดตามอีกสี่ อี พี ด้วยนะครับขอบคุณครับ
อ่าอ่ะน้องเบลค่ะวิปครีม
ค่ะก็รับรองว่าละครในวันที่ฝนพร่างพรายนะคะน่าตื่นเต้นแล้วก็สนุกครบรสแน่นอนค่ะในตอนที่เหลือก็อยากจะฝากทุกคนนะคะติดตามด้วยค่ะ
อ่านี่ฝากน้องใหม่ด้วยนะคะน้องวิปครีมใส่กิ้งเลยของทางช่องสามของเรานะคะอ่ะพี่เอ๋มณีรัตน์ค่ะ
ค่ะ วันจันทร์อังคารที่ผ่านมาคือไม้กับฝนนี้ก็คือตัวเองดูยังจิกหมอนเลยนะ
ใช่ไหมเขาลุกเก่งมาก
โอ้โหไม่ไหวเลย
มันถึงเวลาแล้ว
เอะอะเตรียมของห่มผ้าทำกับข้าว
อื มละมุนไปหมดนะคะก็ก็คือเอ่อกำลังสนุกเลยแล้วก็กำลังโรแมนติกแต่ที่สำคัญสนุกและโรแมนติกอย่างเดียวไม่พอเพราะว่าละครเราให้สาระด้วยไม่ว่าจะเป็นความรู้ที่เราสามารถเอามาใช้ได้ชีวิตจริงเพราะเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหรือเราจะเจอกับอะไรเพราะฉะนั้นความรู้ในเรื่องกฎหมายช่วยเราได้นะ
อ่าข้อกฎหมายควรรู้ต่างๆและยิ่งเป็นเรื่องในครอบครัว
อ่า ใช่ ถูกต้องค่ะและในเรื่องของเราเนี่ยเราจะส่งเสริมสถาบันครอบครัวซึ่งแต่ละคนก็จะมีที่มาต่างกันเอ๋ว่า
ค่ะ
เรื่องนี้ให้อะไรได้เยอะมากๆเลยอยากให้ทุกคนได้ติดตามนะคะ
ค่ะเป็นเรื่องจริงในสังคมนะคะและปิดท้ายด้วยคุณทนายมาวินหน่อยค่ะ
ครับทนายก็อยากจะฝากไปให้กำลังใจทนายด้วยนะจ๊ะทุกวันจันทร์อังคารสองทุ่มครึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้ ทนายก็เริ่มมาสวีทกับพี่ฝนแล้วแหละแต่ก็มันก็มีเรื่องราวอะไรต่างๆขึ้นมาอีกเยอะเลยนะครับแล้วก็
อ่า
ยังมีเรื่องของพี่ฝนด้วยเรื่องส่วนตัวของพี่ฝนด้วยที่ตอนนี้ก็ทุกอย่างถาโถมเข้ามาก็อยากให้ไปให้กำลังใจทั้งพี่ฝนทั้งไม้แล้วก็ทีมนักแสดงทุกๆคนของในวันที่ฝนพร่างพรายฝากไว้ด้วยนะครับทุกวันจันทร์อังคารสองทุ่มครึ่งจ้ะ
และนี่นักแสดงจากในวันที่ฝนพร่างพรายขอเสียงปรบมืออีกครั้ง
ขอบคุณมากเลยคร
ขอบคุณทุกคั
หนึ่งนะคะ
บ
นนะคะ
นู่นๆด้านหลังเห็นป้ายแก๊ปด้วยใช่ไหม
อ้าวคุณอ
เอ อ
ื
ป้ายแก๊ป
ม
น่ารักมากๆเลยนะคะแล้วก็วันนี้ค่ะกิจกรรมของเรานอกจากมามอบความสุขแล้วก็ยังเป็นการทำประโยชน์ให้กับสังคมด้วยนะคะลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญคุณปิยวดีมาลีนนท์ผู้ช่วยประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการกลุ่มบริษัท
นะฮะ
บี ซี World นะคะเป็นเกียรติเป็นตัวแทนจากช่องสามค่ะแล้วก็ละครในวันที่ฝนพร่างพรายนะคะส่ง